สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ นี่พบกับช่อง JZ ครับวิ่งอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็มีงานแกะสลักมาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ วันนี้เป็นงานแกะสลักมาจากกระดูกสัตว์นะครับผมเป็นกระดูกนกกระจอกเทศนะครับ เรานำมาแกะสลักเป็นเป็นเครื่องรางของขลังสายมหาเสน่ห์อีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นการแกะสลักขึ้นมาจากกระดูกสัตว์นะครับผมเป็นกระดูกนกกระจอกเทศนะครับผมที่เราได้นำมาแกะสลักเพื่อทำเป็นวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วัตถุมงคลประเภทนี้นะครับ ก็ได้จัดทำขึ้นมาเพื่อให้กับลูกค้าที่ได้ชื่นชอบผลงานครับ และได้สั่งทำขึ้นมา เป็นงานเฉพาะบุคคลนะครับ เราไม่มีขายทั่วไป งานแบบนี้อยากได้งานของเราต้องสั่งเท่านั้นนะครับ เป็นงานแกะสลักขึ้นมาจากกระดูกนกกระจอกเทศ กระดูกนกกระจอกเทศนั้นจะมีลักษณะที่ ขาวสวยเนียนนะครับผมก็เหมือนงาช้างนะครับ ดูผิวเผินครับ ไกลๆนั้นจะเหมือนงาช้างมาก แต่ที่สำคัญคือไม่มีลายนะครับ ไม่มีลายเส้นลายวงปีหรือว่าร่องเลือดหรือต่างๆเนี่ยบนเนื้องานนะครับผมก็จะเป็นกระดูกที่สีขาวๆเหลืองๆนวลๆนะครับ กระดูกนกกระจอกเทศนั้น การนั้นอ่าการจะจัดมาทำเครื่องรางนั้นก็ต้องหากระดูกที่หนา ค่อนข้างยากหน่อย ส่วนใหญ่จะเป็นกระดูกช่วงโคนขาครับ กระดูกส่วนที่หนาสามารถนำมาใช้ในการผลิตวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง งานเครื่องประดับเครื่องตกแต่งร่างกายสวยงามได้อีกมากมายหลายชนิดนะครับ ส่วนจะให้คุณสมบัติเกี่ยวกับทางไสยเวทนะครับผมทางวิชาอาคมต่างๆนั้น การปลุกเสกเลขยันต์หรือว่าการพุทธาภิเษกเทวาภิเษกนั้น ก็สามารถนำไปให้เกจิอาจารย์ดังๆนะครับ หรือว่าอาจารย์ที่ท่านนับถือเกี่ยวกับวิชาอาคมต่างๆเนี่ยไปให้ท่านปลุกเสกลงหัวใจ หรือไปลง อะไรก็ได้ต่างๆนะที่ท่านประสงค์เมตตามหาเสน่ห์ยงคงกระพันเนี่ยงานพวกเราเป็นประเภทนี้ครับที่ได้จัดสร้างขึ้นมานะครับ อย่ามองคิดว่ามันเป็นกระดูกสัตว์นะครับผมสิ่งต่างๆนั้นวัตถุมงคลนั้น ทำขึ้นมาเป็นงานหัตถศิลป์พุทธศิลป์บวกไปด้วยการพุทธาภิเษกเทวาภิเษกอ่ะ ขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะปลุกเสกครับถ้าเกจิอาจารย์ดังปลุกเสกงานประเภทนี้ถึงแม้จะเป็นงานใหม่แต่ก็มีคุณค่าทางจิตใจมีราคานะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับวัตถุเมื่ออ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังครับของร้านวันเจริญพุทธศิลป์นะครับหรือว่าช่อง JZ คาวินครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับในการแกะสลักวัตถุมงคลต่างๆ ประเภทงานต่างๆนะครับจะสวย จะละเอียดหรือไม่ละเอียดหรือว่าแค่พอใช้ได้แค่เป็นเครื่องรางเนี่ยก็มาคุยเรื่องเกี่ยวกับ ชิ้นงานกันเพราะแต่ละชิ้นงานนั้นค่ามือช่างจะไม่เหมือนกันครับบางทีงานประเภทนี้ไม่ไม่สวยเลยมันขึ้นอยู่กับว่าเราแกะ มูลค่าเท่าไหร่นะครับผมถ้างานวิจิตรสวย ราคาก็ค่อนข้างจะมีราคาอยู่ก็เป็นความงดงามในตัวของชิ้นงานนั้นๆนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากด้วยครับฝากร้านวันเจริญพุทธศิลป์นะครับช่อง JZ Carving ครับหรือว่าร้านวันเจริญโอท็อปเกี่ยวกับงานเครื่องรางของขลังเป็นผู้จัดสร้างวัตถุมงคลเป็นผู้แกะสลักนะครับผมและทำพิธีต่างๆครับในการปลุกเสกวัตถุมงคลทุกชนิดนะครับผมก็สำหรับนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานช่อง JZ Carving นะครับอย่าลืมนะครับท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับผม เพื่อฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง JZ Carving นะครับจะได้ เอาเวลานะครับผมมาผลิตชิ้นงานลงสื่อโซเชียลต่างๆให้เพื่อนๆทุกท่านหรือว่า ลูกศิษย์ทุกท่านนั้นได้ศึกษากันแล้วก็ได้ชมกันในงานฝีมือประเภทนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานช่อง JZ Carving นะครับสวัสดีครับ